ตั้งสติก่อนค่ะ ก่อนจะรับชมอะไรอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนสวยที่ปากหมาหมา เพราะฉะนั้นถ้าทนไม่ได้ รับไม่ได้ ปิดค่ะ ปิดค่ะ การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูก รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค เริ่มเลย สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ อยู่กับ Lucky-king หาเกมเล่นกันจับรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าคิดว่าไม่บันเทิงมึงปิดโลด ฮ่องตี้เสด็จแล้วจะมาหากระเดิบกระเดิบ อยู่กับ Emperor Favor ที่โปรดปรานของจักรพรรดิ เริ่มที่ 6 นี่แหละ มีคะแนนเข้ามา 5,000 ค่ะ เริ่มละอี Lucky-king แดกกูหลายวันแล้วนะอีสัตว์ ควรจะแตกดีๆได้แล้ว อยู่กับ Emperor Favor นะคะ น่าจะเป็นฮ่องเต้เฉินหลงค่ะ ของแมนจูกัวนะคะ ราชวงศ์ชิง ราชวงศ์สุดท้ายของจีนค่ะ ฮ่องเต้เฉินหลงนี่เป็นฮ่องเต้ที่ทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมไว้เยอะที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเครื่องหยกนะคะ แล้วก็เป็นฮ่องเต้เจ้าสำราญที่มีนิยายเกี่ยวกับฮ่องเต้พระองค์นี้เยอะมากนะคะ ด้วยความที่แบบออกไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่งเป็นนิยายหลายเรื่อง อย่างเรื่ององค์หญิงกำมะลอนะฮะเสี่ยวเอ็นจืออย่างนี้ ก็เป็นอยู่ในยุคของฮ่องเต้เฉินหลงนี่เหมือนกันนะคะ เข้าสู่วังหลัง <coughs> ฮ่องตี้ฮ่องตี้ เอาฮ่องเต้จริงด้วย เอาฮ่องเต้เฉย เอาเฮ้ยเฮ้ย put your hands up in the air ฮ่องเต้หลุดเอาปิ่นโตปิ่นแต่แต่เรนแต่เรนแต่เรนแต่ฮ่องเต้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 มันเข้าห้องกูแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็เลยไม่มาเลยเอาอีฮองเฮามาทำเหี้ยอะไรก่อนเดี๋ยวตบ แต่แดเฟยเฟยเฟยพระสนมพวกเฟย ตามลำดับชั้นของสนมนะฮะ ภรรยาเพียงคนเดียวของฮ่องเต้ก็คือฮองเฮาเท่านั้นนะฮะ เป็นเอกภรรยานะจ๊ะ ถ้ายังฮ่องเต้ยังสมัยเป็นอ๋องก็อาจจะแต่งฝูจิ้นนะฮะ ก็คือเอกภรรยาซึ่งต่อไปถ้าเกิดได้ครองราชย์ไม่ใช่องค์ชายแล้วน่ะได้เป็นฮ่องเต้ ก็จะได้เป็น ฮองเฮานะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นรัชทายาทเรียกอะไรวะ ไทฝูจิ้น นะฮะตามตำแหน่ง ก็จะเป็นไทฝูจิ้น ก็คือ ชายารัชทายาทนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นอ๋องเฉยๆเป็นโฮ่ก็จะเป็นฝูจิ้น ถ้าเป็นเมียรองชื่อเช่อฝูจิ้นตามตำแหน่งนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะวังหลังตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดคือฮองเฮาเนี่ยแหละค่ะ ตำแหน่งถัดไปก็คือ ไทเฮาไทเฮา ไทเฮาก็จะมีสองอย่างนะฮะคือเป็น ฮองเฮาในรัชกาลก่อนต่อให้ไม่เป็นแม่ของฮ่องเต้นะคะ ก็จะเป็นไทเฮาที่ใหญ่กว่า อะไรวะ หวังหมู่ฮองไทเฮาไหม ส่วนแม่ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันให้เป็นสนมเป็นอะไรก็ตามนะฮะก็ได้เป็นไทเฮาเหมือนกันแต่จะเป็นเซิ่งหมู่ฮองไทเฮานะฮะ ซึ่งตำแหน่งจะเล็กกว่าฮองเฮาในรัชกาลก่อน ที่ไม่ได้เป็นแม่ของฮ่องเต้นะคะ ตำแหน่งถัดไปคืออะไร ไม่ใช่หวงกุ้ยเฟยนะคะตำแหน่งถัดไปในราชวงศ์ชิงจะเป็นไทเฟย ไทเฟยคือสนมของอดีตฮ่องเต้รัชกาลก่อนนะคะที่มีลูกไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวจะได้เป็นไทเฟยทั้งสิ้นนะคะ <coughs> จะเรียงลำดับแบบนี้ ถัดจากไทเฟยค่ะ ก็จะเป็นหวงกุ้ยเฟยหวงกุ้ยเฟยนี่มีตำแหน่งเทียบเท่าฮองเฮาเลยค่ะ แต่ไม่ได้เป็นภรรยาเอกและในรัชกาลหนึ่งถ้าในสมัยนั้นยังมีฮองเฮาอยู่ จะไม่ตั้งหวงกุ้ยเฟยเด็ดขาดแต่ก็จะมี สมัยไหนเนาะในราชวงศ์ชิงเนี่ยค่ะมีอยู่รัชกาลหนึ่งที่มีทั้งฮองเฮาและมีทั้งหวงกุ้ยเฟยนะคะ เป็นเหมือนปฏิบัติราชการแทนฮองเฮาแต่มิใช่ฮองเฮาประมาณนั้น บางทีก็มีแคนดิเดตฮองเฮาค่ะถ้าฮองเฮาองค์เก่าสวรรคตไปแล้วยังไหวไว้ทุกไม่ถึง3ปีวังหลังจะขาดผู้ปกครองไม่ได้ก็จะตั้งหวงกุ้ยเฟยเป็นตำแหน่งรักษาการฮองเฮาไว้ก่อน แล้วจะตั้งเป็นฮองเฮาหรือไม่ตั้งก็แล้วแต่ฮ่องเต้นะคะ ถัดไปคือสนมกุ้ยเฟยค่ะ มีได้2คนนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งสนมเอกนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็พระวรชายาพระอะไรประมาณนี้เทวีนะคะ ถ้าจากกุ้ยเฟยก็จะมีตำแหน่งเฟย เฟยนี่มีจำกัดได้4คนนะคะ ถัดจากเฟยค่ะเป็นผินตำแหน่งผินมีได้8คนนะคะ เป็นตำแหน่งที่มีจำนวนจำกัด นั่นเอง จะมีได้8คน ตำแหน่งผินเป็นลำดับสุดท้ายที่นับเป็นพระสนมนะฮะ ถัดจากผินไปคือกุ้ยเหยินหรือกุ้ยเหริน มีได้ไม่จำกัด ส่วนมากจะเป็นลูกสาวขุนนางชั้นสูงนะฮะถ้าเข้าวังมาใหม่ๆจะเริ่มที่กุ้ยเหยินนี่ ไม่นับเป็นพระสนมแล้วนะ กุ้ยเหยินลงไป แล้วก็ต่อไปก็เป็นฉางจ้าย ฉางจ้ายไหมวะ แต่ละราชวงศ์ค่ะแต่ละสมัยเนี่ยจะเรียกไม่เหมือนกัน ถัดจากฉางจ้ายก็เป็นตาอิ่งน่าจะใช่นะฮะ ใช่ฉางจ้ายแล้วตาอิ่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีได้ไม่จำกัดเหมือนกันค่ะ ถัดจากตาอิ่ง เป็นนางกำนันและมอมอแม่แม่ ซึ่งตำแหน่งนางในของ ราชวงศ์ชิงนี่นะจะ มีแค่10ลำดับ นะคะ กุ้ยเหยินเป็น5ฉางจ้ายเป็น6ตาอิ่งเป็น7ถัดจากลำดับที่7 8 9 10เป็นนางกำนันทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวนะให้กำไร1,000เดียวเองเหรอแล้วแดกกูยับเลยนะลูกอีนอแตด อธิบายขั้นนางในกันหมดแล้วครบถ้วนกระบวนความนะจ๊ะนะจ๊ะ คือราชวงศ์ของจีนนะฮะราชวงศ์ชิงเนี่ยจะไม่มีแบบ แคนดิเดตพระสนมนะไม่เหมือนราชวงศ์ของเกาหลีที่จะมีตำแหน่งพิเศษคือซึงอึนซังกุง เป็นซังกุงที่เคยถวายตัวก็เป็นนางกำนันเป็นทาสหาบน้ำเป็นหาอะไรก็ตามที่เคยถวายตัวกับพระราชานะฮะ จะได้เป็นซึงอึนซังกุงซึ่งใหญ่กว่าซังกุงปกครองใหญ่กว่าซังกุงทั้งปวงซังกุงคนสนิทพระมเหสีหรืออะไรก็ตามใหญ่กว่าทั้งหมด เป็นซังกุงพิเศษแต่ไม่ได้เป็นพระสนม ซึ่งของจีนเนี่ยไม่มีนะฮะ ราชวงศ์ของจีนจะไม่มีตำแหน่งนี้ เมื่อได้รับการถวายตัวแล้วก็อยู่ที่ฝ่าบาทจะให้เป็น นางในขั้น8ก็ได้ เล็กกว่าตาอิ่งอีก ก็ได้นะคะ นางในขั้น8นี่จะมีนางกำนัลรับใช้1คน ตาอิ่งมี2คน ก็คือมีคนรับใช้น่ะ แต่ขั้น9ขั้น10ต่อให้ถวายตัวแล้วก็มึงก็ยังเป็นคนงานอยู่ในห้องเย็บปักอยู่ในห้องซักล้าง ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง อาจจะปรนนิบัติไม่ถูกใจหรืออย่างใดอย่างใดของอย่างใดนะคะ แต่ส่วนมากสนมเล็กๆอย่างตั้งแต่กุ้ยเหยินลงไปอะค่ะที่ไม่มี ที่มีได้ไม่จำกัดเนาะที่ไม่ได้เป็นพระสนมเนี่ย ก็จะอาศัยอยู่กับตำหนักหลักต่างๆมี32ตำหนักนะคะ12ตำหนักหลัก แล้ว อะไรวะ มันมีฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก มีกี่ตำหนักไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่พระสนมถ้าไม่ใช่ผินขึ้นไปอ่ะจะไม่มีโอกาสมีตำหนักของตัวเอง จะไม่มีตำหนักของตัวเองค่ะ แล้วก็จะนะ พวกตำหนักเล็กๆนี่ก็จะต้องไปอาศัยอยู่กับเจ้าของตำหนักต่างๆแล้วแต่ว่าฮองเฮาจะจัดสรรให้ไปอยู่ที่ไหน เมื่อไม่ได้เป็นเจ้าของตำหนักก็เหมือนกับเป็นคนอาศัยอยู่ในบ้านเขาเขาจะสั่งอะไรเขาจะโบยตี คนรับใช้ของตัวก็จะไม่มีปากมีเสียงมีปากมีเสียงไม่ได้นะเพราะไม่มีตำหนักไม่มีตำหนักของตัวเองเนาะ ไปกันต่อนะคะ ซึ่งตำแหน่งของแม่นี่ก็จะมีผลเกี่ยวพันกับ ศักดิ์ฐานะของลูกด้วยนะคะ สังเกตไหมล่ะเวลาตั้งท้องฮ่องเต้ก็จะเปลี่ยนยศให้แต่ถ้าคนเก่าๆที่ยังอยู่ในตำแหน่งที่แบบ มีเจ้าของอ่ะ ก็จะเลื่อนขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม ลูกที่เกิดมาก็จะมีตำแหน่งที่เล็กกระจิ๋ว ซึ่งราชวงศ์ต่างๆของทั้งโลกนะแม่ว่า จะนับถือศักดิ์ฐานะของแม่เป็นหลักว่าพ่อเป็นจักรพรรดิแน่ แต่แม่อยู่ในตำหนักใดอะอยู่ในตำแหน่งใด ศักดิ์ฐานะของลูกก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าแม่เป็นกุ้ยเหยิน นะคะ ลูกที่เกิดออกมาสมมุติว่าเป็นลูกสาวอย่างเงี้ย ก็จะมีหน้าที่ ส่งไปแต่งงานกับต่างแคว้นเล็กๆแคว้นประเทศสลาด ก็เป็นได้ หรือถ้าเล็กจัดๆแม่เป็นนางกำนัน ก็อาจจะได้แต่งกับ ขุนนางนะคะด้วยความที่เป็นองค์หญิงเล็กๆจิ๋วๆไม่มีความสำคัญ ไม่สามารถเสริมให้ ขุนนางมีอำนาจมากขึ้นหรืออย่างใดนะคะก็จะเป็นอย่างนั้น <coughs> โฮระ เฮ้ยยังไงก่อนให้กำไรกูแค่1,000 เดียวนี่ตี แต่กำไรคือกำไรนะลูกได้แล้วเอาเท่านั้นนะคะ เพราะ Lucky-king มันไม่ค่อยมีข้อบังคับอะไร turn ก็ไม่มีขอให้มีเครดิตเกิน50ถอนได้ทุกกรณีไม่ฮีฮะนะคะ เดี๋ยวก็สงสัยอีกทำไมกูรู้ละเอียดจัง ก็คืออย่างนี้ เวลาเราเสพซีรีส์ต่างๆ ใดๆของใดๆเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์สักเล็กน้อยเนี่ย เราจะดูไม่รู้เรื่องนะคะ หนึ่งดูไม่รู้เรื่อง สองมัน ไม่มี guideline ของเฮาสเล็กแล้วจะมาหาจากกระเดิบกระเดิบ อยู่กับ Lucky-king เวลาแม่ดู เกาหลีอย่างเงี้ย อย่างล่าสุดตอนนี้ เพิ่งจะซื้อ โมโนแม็กรายปีมาก็มีซีรีส์เกาหลี แฮชิ ก็จะพูดถึง องค์ชายมินยาง เราก็จะดูก่อนว่าองค์ชายมินยางมีตัวตนในประวัติศาสตร์ไหมเอามีว่ะ สืบสายเลือดจาก รัชทายาท ของพระเจ้าไทโจมหาราชรัชกาลที่ 4ของ โชซอนนะฮะ แต่เป็นลื้อและ แทบจะไม่มีฐานะใดๆแล้ว สุดท้ายก็โดนขุนนางใช้เป็นเครื่องมือนะฮะ ประมาณนั้น ไปกันต่อนี้แค่นี้แค่ ห้องเฮาสเล็กแล้วจะมาหาจะกระเคิบกระเดิบกระเดิบ กำไรก็อยู่ที่ตรงนี้เนาะ มอมอแม่แม่ เดี๋ยวเรายืนตรงนี้แหละ ไม่ถอยละ มีแต่จะดันขึ้นละ กำไรพันกว่าๆอยู่แค่นี้คืออย่างนี้ จากเอียงบูเอาลงอีก ดีนะกูไม่ถอย เข้าสู่วังหลังจ้า ห้องตี้ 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 อีแดงฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ ถามว่ารู้ได้ไง มันมีใบอะไรแดงๆวะ ไอ้นั่นอะแฉกๆอะ ใบเมเปิล นะคะ เอาเดี๋ยวนะ ป้ายเขาเลือกสนมค่ะ พลิกป้าย ประธานถุงหอม เดี๋ยวนะฤดูเหมันค่ะ ต้นสนต้นสน น่าจะแปล แม่ว่าตัวหนังสือพวกนี้น่าจะไม่ได้แปลถึงฤดูหรอกว่ะ น่าจะเขียนว่าเป็นพันไม้อะไรปะวะ เพราะ ในปรัชญาจีนเนี่ยฮะต้นสนน่ะหมายถึงความอดทนนะคะ เพราะต้นสนนี่แม้หิมะจะตกหนักเพียงใดก็ไม่ตาย เอ๊ะแต่ดอกบ๊วยก็ไม่ตายนะ ต้นบวยนี่คือแบบ เขียว อันนี้คือดอกอะไรวะ ซากุระเหรอ ก็ไม่ใช่ไหม ประเทศจีนเด้บอมแมนญี่ปุ่นเด้ล่ะ จะมีซากุระได้อย่างไร ไปกันต่อนะคะ อยู่กับ Lucky-king มีกำไรประมาณ 2,000 เมื่อกี้ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะให้ดีสุดที่ตรงไหนนะฮะ <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ซีฮัลโหล ฮัลโหล เฮียเหรอคะ ฮองเฮาเสด็จแล้วจะมาหาจะมาหากระเดิบกระเดิบ <coughs> ไปแตะ 2,000 ให้ เลิกจริงๆสัญญา ด้วยเกตของเนสนารี ใกล้แล้ว กูว่า กูคงโดนองค์กรเนตรนารีโลกฟ้องไวๆนี้ล่ะ เอาเกียรติของเนตรนารีมาเล่นบ่อยมาก ถ้ากลับไปเท่าทุนก็จะเลิกนะคะ ถ้ากลับไปที่กำไร 2,000 ก็จะเลิก ลงมาตีล่ะแน่จริงน่ะ โฮระ โฮระ กูว่าแดกแท้ เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว กูว่าชัด แง่แซะ อ่ะ 1,000อ่ะ ถือว่ามาทำงาน 17-18 นาทีนี่ ไม่ให้แล้วล่ะ 700 ก็เอาค่ะ เพราะมันให้ 2,000 แล้วเสือกไม่เอา ฝากไว้ด้วยนะฮะ Lucky-king จ้า